มันแพง แต่เวลาแม่ไปหาหมอทุกอาทิตย์อ่ะสามพันหกสี่พันแปดถามในความรู้สึกว่า ทุกทุกทุกอาทิตย์นะเอาเงินไปจ่ายหมอ แต่พอแม่ลองมาทานน้ำมันรำข้าวแล้วรู้สึกว่าอาการหัวใจโตอ่ะดีขึ้น เบาหวานดีขึ้นเรารู้สึกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาท กับที่ว่าเราต้องพาแม่ไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็เสียเงินทุกเดือนทุกเดือน รู้สึกว่ามันแตกต่างกันเยอะแล้วแม่ก็ไม่ต้องไปทรมานต้องให้หมอฉีดยา วันนี้เราก็รู้สึกว่าอ่ะแม่ลองกินเพิ่มดูซิพอแม่กินเพิ่มขึ้น คือเราไม่รู้แล้วว่ามันแพงหรือไม่แพงแต่เรารู้ว่าอาการแม่ดีขึ้น พออาการแม่ดีขึ้นเราก็บอกแม่ลองกินเพิ่มซิเช้าห้าเย็นห้าคือก็ลองสู้กับเบาหวานดูซิแต่ผลเขาบอกว่าเบาหวานไม่มีทางรักษาหาย แต่พอพอแม่กินน้ำมันรำข้าวตอนนี้แม่ไม่ต้องกินยาเบาหวาน ถามว่ามันมหัศจรรย์อย่างเงี้ยในความรู้สึกว่ามันแพงมันก็เลยถามว่าแพงกับแพงกับว่าเราไม่ต้องไปทรมาน เราไม่ต้องพกโรคตลอดชีวิต หมอบอกว่า เบาหวานไม่มีทางรักษาหาย แต่ปัจจุบันเนี้ยแม่ก็ยังมีชีวิตอยู่ โดยที่ว่าไม่ต้องกินยาเบาหวาน
สุดยอดนะตบมือให้น้ำนำราคาด้วยนะคะ
เขาบอกอย่างก็อย่างก็เราจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่าของแพงไหมคือจากตัวเองก็คือแบบแม่อย่างเงี้ยเขาก็จะอาจจะพูดไม่เชื่อ แต่จะยกตัวอย่างว่าระหว่างส้มตำสองจานน่ะ ถามว่าอีกจานหนึ่งสิบบาท อีกจานหนึ่งสามสิบอะ ถามว่าสิบบาทแล้วเหมือนเอาเส้นไปแช่น้ำอะแต่สามสิบเนี่ยแบบว่ามันอร่อยอะกินจนหมดเลยเกลี้ยงเลยอะถามว่าเราจะเลือกซื้อสิบบาทหรือสามสิบบาทแค่นั้นแหละ ถามง่ายๆอืม
โอ้ยก็ต้องสามสิบอยู่แล้วใช่ไหมคะและล่าสุดนะคะคุณหมอประกาศเรื่องของข้าวหอมมะลิเกรด เอ นะคะที่จะมาสู่เครือข่าย aimstar Network คิดดูสิคะโอ้มหัศจรรย์ขนาดไหนทุกครั้งที่กินข้าวนะคะมี พี วี มาคำนวณให้ด้วยดี ดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวสินค้าออกไปไงคะ รีบไปซื้อติดบ้านกันไว้นะคะรวมถึงแนะนำผู้มุ่งหวังของเราด้วยนะคะแต่อย่างหนึ่งนะคะสำหรับสินค้า aimstar เนี่ยคุณอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยนะคะสินค้าต่างๆเนี่ยหลายคนบอกสินค้าผลิตที่ไทยจะดีจริงไหมนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันนะคะรถเบนซ์นะคะ ปัจจุบันท่านทราบไหมคะว่าผลิตที่ไหนคะ ผลิตที่เมืองไทยนะแต่เป็นรถของเยอรมันถูกไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะสินค้าจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการควบคุมการผลิตต่างหากมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่ว่าจะตั้งที่ประเทศไหนถูกไหมคะนะคะอีกอย่างนึงค่ะสำหรับสินค้า aimstar นะคะตลอดแล้วเวลาที่อยู่ aimstar มาแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวของสินค้า aimstar จากคุณหมอและพาคุณหมอวนินทร์รู้เลยว่าจุดประสงค์หลักที่ท่านควบคุมคุณภาพการผลิตก็คือผลิตมาเพื่อใช้อะ ไม่ใช่ผลิตมาเพื่อขาย และโดยส่วนตัวได้ไปท่องเที่ยวกับท่านหลายๆทริปนะคะเห็นได้เลยว่าคุณหมอและพาคุณหมอวนินทร์คือใช้สินค้าจริงๆนะอย่างซุปเปอร์ไซเดอร์เนี่ยค่ะคุณหมอจะกินวันหนึ่งโอ้โหหลายขวดมากเลยนะคะคือสังเกตไหมคะคุณหมอพเนียอายุห้าสิบเอ็ดแล้วนะคะเนี่ยหน้าเป็นไงคะยังเด้งๆอยู่เลยเพราะท่านใช้สินค้าจริงๆจนเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งค่ะที่ท่านใส่สินค้าผลิตสินค้าอะไรลงมาสักอย่างเนี่ยท่านก็ใส่ใจว่าถ้าท่านเป็นผู้บริโภคท่านอยากจะกินสินค้าที่มันดีขนาดไหนดีจนกระทั่งติดใจไปซื้อซ้ำที่ไหนไม่ได้ต้องกลับมาซื้อซ้ำที่ aimstar Network นะคะเพราะฉะนั้นตบมือให้คุณหมอและพาคุณหมอพนินด้วยค่ะ ค่ะนะคะและสำหรับอีกคำถามหนึ่งนะคะคำถามนี้พออ่านคำถามนี้รู้สึกว่าโอ้โหนะคะเมื่อสามปีที่แล้วเจออีกคำถามหนึ่งนะคะแต่วันนี้เจออีกคำถามหนึ่งนะคะสำหรับตรงนี้นะขอถามพี่หมอละกันเพราะว่าจริงๆพี่หมออยู่ aimstar มาประมาณปีนิดนึงเองเนาะนะคะก็สมัครเมื่อประมาณประมาณปีที่แล้วใช่ไหมคะตอนนั้นก็เริ่มมีคนรู้จัก aimstar เยอะแล้วนะคะแล้วถ้าไปเจอคำถามคำถามนี้พี่หมอจะตอบยังไงบ้าง
ครับในในหลักการตอบข้อโต้แย้งเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อหนึ่งบอกว่า อย่าไปซีเรียสกับมันนะ คือการตอบปัญหาข้อโต้แย้งอะบางทีก็ไม่ต้องตอบด้วยหลักการเสมอไป คือบางทีก็ตอบแบบ ตอบแบบเล่นๆไปบ้างก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นพี่หมอเจอปัญหาเนี่ยพี่หมอก็จะหัวเราะนะครับ แล้วพี่ แล้วก็จะบอกว่าพี่ มีบริษัทที่มันเปิดเปิดมานานเลยนะเปิดยักษ์ใหญ่นะเปิดมาประมาณยี่สิบสามปีแล้ว ใช่ไหมพี่ว่าสมาชิกหลายล้านไหม ใช่ไหมยี่สิบสามปี พี่ว่า เขายังนั่งสปอนเซอร์กันอยู่หรือเปล่า
อืม
พี่ว่ายังนั่งสปอนเซอร์ไหม
ยังยังนั่งสปอนเซอร์กันอยู่นะ
ใช่ไหมฮะ เขาเปิดมาตั้งยี่สิบสามปีเขายังนั่งสปอนเซอร์กันอยู่เลยอะแล้วเราเปิดมาแค่สี่ปีอะเราเหลือไปแล้วตั้งสิบเก้าปีแล้วไปคิดอะไรมากอะ
<laughs>
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นปัญหาที่แบบว่า เขาบอกว่า อะไรนะ เข้ามาอะไรนะคนมา
สมัครเยอะแล้ว
สมัครเยอะแล้วก็โอเคอันนี้แล้วก็เข้ามาก่อน
ค่ะใช่ มาทีหลังไม่ทันคนอื่นแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาที่หลังไม่ทันคนอื่นเราก็อาจจะยกตัวอย่างง่ายๆบอกว่า คุณนิธิโรจน์เนี่ยนะครับก็ไม่ได้เข้ามาไม่ได้เป็นคนที่ได้เดือนละล้านคนแรกนะ เข้ามาที่หลังตั้งเป็นปีนะแต่ก็สามารถทำรายได้เนี่ยตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งได้เดือนละสามล้านบาทเนี่ย คุณนิโรจน์เข้าที่หลังคนอื่นทั้งเยอะนะ ใช่ไหมฮะเราก็ยกตัวอย่างง่ายๆคนใกล้ตัว นะครับหรือไม่ก็พี่หมอก็จะยกตัวอย่างเพราะพี่หมอเนี่ยจะมี statement ของคุณนิธิโรจน์นะครับแล้วก็ statement คุณหมอธกร
อืม
ถ้าเขายังยกตัวอย่างคุณนิธิโรจน์ยังไม่เชื่ออีกเราก็เปิด statement ดูคุณนิธิโรจน์เนี่ยเดือนแรกได้ห้าหมื่นใช่ไหม ชนปีปั๊บคุณนิธิโรจน์ได้ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แต่ดูคุณหมอธกรเนี่ยเดือนแรกหมื่นหมื่นอ่าหมื่นสาม แต่คุณหมอธกรเนี่ยเข้ามาที่หลังคุณนิธิโรจน์อีกหลังคนอื่นตั้งเยอะ แต่คุณหมอธกรชนปีหกแสน
อืม
อาชีพนี้มาก่อนมาหลังไม่สำคัญ พี่หนึ่งปีจากนี้ไปพี่อาจจะมีรายได้ชนปีมากกว่าคุณหมอธกรก็ได้
อืม
มันยิ่งได้มากกว่ากันถ้ายังไม่จบอีก ก็ยกตัวอย่างอีก พี่ปีห้าสองทั้งปีเนี่ยนะ มีคนเป็น Diamond Star เนี่ย แค่สี่รหัส
อืม
แต่ปีห้าสามครึ่งปีเนี่ยเราก็เปิดหนังสือ One World ให้เขาดูเลย มีคนเป็น Diamond Star ยี่สิบรหัส พี่ว่าขึ้นตอนไหนง่ายกว่ากัน
อืม
และพี่คิดว่าอีกครึ่งปีหลังมันจะมีอีกกี่สิบรหัสพี่ พี่ว่าขึ้นปีที่แล้วสี่รหัสกับขึ้นตอนนี้ปีนี้สักสี่ห้าสิบรหัสอันไหนหรือว่าปีนี้อาจจะเป็นร้อยรหัสเนี่ย ผมว่าขึ้นตอนนี้ง่ายกว่าไหมพี่
อืมง่ายกว่าสิคะอืม
มันก็ตอบตอบไปเลยเรียบร้อยนะครับแค่แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
อืม ค่ะโอ้โหนะคะสุดยอดมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมาก่อนมาหลังไม่สำคัญใช่ไหมคะยังไงถ้ามุดหัวใจเราไซส์ไซส์ เอ็กซ์ แอล ใช่ไหมคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไปเลยนะคะถ้าเราพร้อมที่จะให้มากกว่านะคะธุรกิจ aimstar ก็จะตอบในสิ่งที่เราให้กลับคืนไปเช่นกันนะคะอ่ะเรามาเข้าอีกคำถามหนึ่งแล้วกันนะคะเป็นคำถามที่เฟิร์นเชื่อว่าทุกคนก็เจอกันหมดนะพออ่านคำถามก็รู้สึกเออนึกถึงตัวเองสมัยก่อนนะคะเพราะว่าเขาบอกว่านะคะทำยังไงดีนะคะพี่รู้จักคนน้อย นะเคยเจอไหมคะ พูดไม่เก่งนะคะพี่พูดไม่เก่งเลยนะคะรวมถึงไม่รู้จะชวนใครพี่ไม่ชอบงานขายพี่ไม่รู้จะไปขายใครนะคะถ้าเป็นคำถามนี้เนี่ยนะคะพี่นิธิโรจน์ล่ะคะตอบยังไงดีคะ
ครับก็ โดยส่วนตัวผมนะครับก็ วันแรกนะครับ ผมก็จะบอกเขาก่อนเลยว่าก็ใช้หลักการ feel felt found นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ ก็ไม่เคยถนัดมาก่อนแล้วก็ไม่เคยชอบมาก่อนนะครับเป็นเหมือนกันเลยพี่นะครับ ผมก็เป็นแบบนี้พี่ก็ ไม่เคยถนัดไม่เคยชอบมาก่อนเลยคิดเหมือนกันเลยพี่ครับเราเป็นพวกเขาก่อนนะครับเพราะว่าเราก็เคยเป็นมาก่อนนะครับตามธรรมชาติของเรานะครับเราก็ไม่เคยชอบไม่เคยถนัดงานแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยพอเราได้ศึกษาแล้วเราก็เลยพบว่าธุรกิจนี้มันมีความสวยงามของมันอยู่นะครับแล้วก็ความสวยงามในธุรกิจนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตทำให้เรามีอิสรภาพทางการเงินและก็เวลาจริงๆนะครับเราสามารถที่จะมีความสุขมากมายไม่ว่าจะท่องโลกกว้างไม่ว่าจะท่องเที่ยวต่างๆนะครับไม่ว่าจะไป ช้อปปิ้งนะครับหรือว่าเราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเราได้อะไรต่างๆเยอะมากมายที่มันคือทำให้เราเนี่ยสามารถมีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาจริงๆนะครับพอเราศึกษาแล้วเราก็เลยโอ้โหมันเป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอเมื่อเราก็เลยเราก็เลยเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนะฮะจนมาถึงวันนี้นะครับวันแรกผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ถนัดนะครับสะดุดคำหนึ่งครับบอกงานที่ชอบงานที่ถนัดงานที่สนุกผมเคยถนัดมากเลยครับงานประจำได้ เจ็ดพัน ต่อเดือน งานนี้ไม่เคยชอบนะครับไม่เคยสนุกไม่เคยถนัดเดือนที่ผ่านมาได้มาสามล้านหนึ่งแสนบาท พออยู่ได้ไหมครับ พออยู่ได้นะฮะนะครับถ้าใครบอกว่า คิดว่าอยู่ไม่ได้ก็ประหยัดประหยัดเขียมๆหน่อยนะฮะนะครับหรือว่าหมั่นไส้นะครับมุกเดิมนะครับขอแช่งให้ได้ตังค์เหมือนกันเดือนสามล้านหนึ่งแสนบาทขั้นต่ำสาธุนะฮะ เป็นนะครับมุกเดิมนะฮะมุกเดิมคือง่ายๆเลยว่าท่านใดไม่ถนัดบ้างครับงานนี้ครับสูงๆครับไม่ถนัดไม่ถนัด
โอ้เกือบทุกคนเลยนะเนี่ย
นะครับ ได้สักสองแสนบาทต่อเดือนถนัดไหมครับ
ท่านฮะ
อ้าวทำไมล่ะบางคนบอกไม่ต้องสองแสนหรอกห้าหมื่นฉันก็ถนัดแล้ว
<laughs>
ใช่ไหมครับมันก็เป็นแบบนี้ครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยถนัดครับนะครับไม่เคยสนุกนะครับแล้วก็ไม่เคยชอบลองชอบดูสิครับ ลองชอบดูสิครับ ลองถนัดดูสิครับ เราได้สักสามล้านต่อเดือนโอเคไหมฮะ
อืมโอเคโอเคเลยค่ะ
โอเค ใช่ไหมครับ ลองชอบดูครับ ถ้าเราลองชอบเราลองถนัดดู เมื่อเราคิดว่าเราจะลองชอบเราลองถนัดดูแล้วเนี่ย เราทำไงครับ เราจะเริ่มเรียนรู้แล้วลงมือทำถูกไหมครับ เมื่อเราเรียนรู้แล้วลงมือทำเราจะเกิดทักษะไหมครับเมื่อเราเกิดทักษะเราเกิดบทเรียนแล้วก็ประสบความเราก็สามารถที่จะมันไม่มีคำว่าล้มเหลวครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือบทเรียนและประสบการณ์ของชีวิตถูกไหมครับ แล้วถ้าสิ่งหนึ่งก็คือถ้าเราทำมากเท่าไหร่ทำซ้ำ